อ่าสวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่คลิปที่สองเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะ จากการที่ศึกษาใบงานและใบความรู้เรื่องประโยชน์ของสารอาหาร สารอาหาร มีหก ชนิดแบ่งเป็นสองกลุ่มคือให้พลังงานและไม่ให้พลังงาน ให้พลังงานก็คือโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรตนะ โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต ส่วนไม่ให้พลังงานแต่ก็ขาดไม่ได้ ก็คือวิตามิน เกลือแร่หรือแร่ธาตุนั่นเองและน้ำนะ ก็นี่ก็เป็น ใบความรู้ ที่ให้ไปแล้วนะครับ เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะนี่เป็นไขมันนะได้จากพืชและสัตว์ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรตีนนะครับ โปรตีน อันนี้ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตนะ สามอย่างนี้คือให้พลังงานนะครับ กลุ่มที่สองนะกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานแต่ขาดไม่ได้นะวิตามิน ได้จากผักผลไม้นะ มีวิธีการจำเลยนะ A ตา ชา B C ฟันหมัน E ดีดูไงให้ความหมายไปแล้วนะ จำเอาไปสอบได้นะครับ ยังมีวิตามินอื่นๆอีกนะ แต่จำแค่นี้ก็เกินครึ่งแล้ว เกลือแร่หรือแร่ธาตุนะครับ พบในพืชผักนะพืชผักช่วยเสริมสร้างร่างกายแข็งแรง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกายขาดไม่ได้ ทีนี้เรามาดูใบงานนะครับ ใบงานที่หนึ่ง ใบงานที่หนึ่งของเราใบงานที่หนึ่งของเรา อาหารกับสารอาหาร นะ ที่เห็นกันอยู่นะครับ ที่เห็นกันอยู่ในช่องในช่องแรกนะ ในช่องแรก ชื่ออาหาร ชื่ออาหารอ่าที่ ดูก่อนว่าเขาให้ทำอะไรนะ เขาให้เขียนชื่ออาหาร จำแนกส่วนประกอบ จำแนกส่วนประกอบของอาหาร แล้วทำเครื่องหมายถูก จำแนกส่วนประกอบก็อย่างเช่นว่า ไข่เจียวอย่างเงี้ย ไข่เจียว เอาอะไรไปทำไข่เจียวบ้าง มีไข่ บางคนอาจจะใส่ มะเขือเทศ ก็มีไข่ มีมะเขือเทศ ใส่เกลือ บางคนใส่เกลือ บางคนก็ใส่ ชูรสลงไป นั่นก็คือส่วนประกอบนั่นเอง ทีนี้ไอ้ไข่อ่ะ มันให้สารอาหารอะไรบ้างเออไข่ให้อาหาร สารอาหารอะไรบ้าง สารอาหารก็มีหกอย่างที่ จากคลิปที่แล้วนะ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่และน้ำ ประโยชน์ที่ได้รับรับยังไงนะครับ ทีนี้ที่ให้สำรวจไปก็คือให้เลือกมา หนึ่งมื้อ นะครับหนึ่งมื้อ เอาแค่หนึ่งมื้อเท่านั้น ลองดูนะ เช่นนี่นี่ตัวอย่างของครูนะหนึ่งมื้อครู ทานข้าวสวย ข้าวสวยส่วนประกอบของมันล่ะก็ข้าวไงข้าวสวยก็ข้าวไง หุงกับน้ำแต่น้ำมันแห้ง <laughs> ข้าว สารอาหารของมันก็คือเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะคาร์โบไฮเดรตมีประโยชน์ยังไง ให้พลังงานทำให้มีแรง มีแรงมาอัดคลิป ปลาทอดมื้อนี้มื้อเดียวกินปลาทอดด้วยปลาทอดแน่นอนต้องมีอะไร ปลา ถ้าไม่มีปลาไม่เรียกปลาทอดนะถ้าเป็นไก่ก็ไก่ทอด อะไรอีกน้ำมัน ไม่ใช่น้ำมันทอดทอดกับน้ำก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ทอดกับน้ำนะครับใส่อะไรอีก ปลากูไม่อยากให้จืด หมักเกลือนะ สามอย่างนี้ก็อร่อยแล้วปลาใส่อะไรมีอะไรปลาเนี่ยถือว่าเป็นโปรตีนแต่ถ้าเรากินไขมันปลาไปด้วยก็จะมีไขมันไปด้วยนะครับแต่กูเอาหลักๆก่อนนะก็คือโปรตีน อ่าต่อไปก็คือ น้ำมัน น้ำมันแน่นอนน้ำมันก็คือไขมันไม่ว่าจะได้จากพืชหรือสัตว์นะน้ำมัน ยี่ห้ออะไรก็ตามก็ถือว่าเป็นน้ำมันเกลือล่ะ เกลือ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือโซเดียมเกลือแกงที่เราเอามากินชื่อว่าโซเดียมคลอไรด์ เกลือแกงเกลือแกงของเรามีไอโอดีนกินแล้วไม่เป็นโรคคอพอกใคร ใครที่ขาดไอโอดีนจะเป็นโรคคอพอกแล้วก็เป็นโรคเอ๋อ โรคเอ๋อฮะ งั้นเกลือก็คืออยู่ในพวกของเกลือแร่นะครับ ให้ประโยชน์อะไรปลาทอดให้พลังงาน นะโปรปลาทอดนี่ให้พลังงานก็คือโปรตีนเนี่ย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตนะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไขมันให้ร่างกายได้รับพลังงานให้ความอบอุ่นแต่เมืองร้อนไม่ต้องอุ่นมากก็ได้ นะเปลืองแอร์ นะช่วยอ่าแล้วก็ช่วยให้วิตามินบางชนิดละลายได้ วิตามิน ละลายในไขมันบางชนิดนะบางชนิดละลายในไขมันนะ มีอะไรอีก กินอีกไม่ได้กินแค่ข้าวกับปลามีแกงจืดแกงจืดของกูเนี่ยมีผักนะกะหล่ำปลีใส่กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีก็ ผักผักก็ต้องมีวิตามิน นะวิตามิน และมีอะไรอีกเกลือแร่แร่ธาตุนั่นเองนะครับในผัก มีคือไม่ใช่ว่าอาหารหนึ่งอย่าง มีแค่สารอาหารอย่างเดียวอาจจะมีหลายอย่างผสมกันอยู่นะ แกงจืดวุ้นเส้น ใส่กะหล่ำปลีนะ วุ้นเส้นวุ้นเส้นเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาทำมาจากเส้นบุกก็มีแต่โดยทั่วไปถ้าเป็นวุ้นเส้นก็คือทำมาจากถั่วเขียว ทำจากถั่วเขียวถั่วเขียวถั่วพืชตระกูลถั่วให้โปรตีน นะครับและก็ให้พลังงานก็จะมีพวก คาร์โบไฮเดรตด้วยแต่ว่าเอาหลักๆก็คือโปรตีนทำมาจากถั่วนะเป็นโปรตีน ให้พลังงานเอา ใส่ไก่สับต้องมีเนื้อสัตว์ ไม่นั้นมันเคี้ยวแล้ว ไม่ได้อารมณ์นะ ไก่สับใส่ไก่สับ ไก่แน่นอน เนื้อไก่นะเนื้อไก่เป็นโปรตีน แต่ถ้าผสมมันลงไปด้วย มันก็จะได้ไขมันลงไปด้วย ฉะนั้นคนที่จะลดความอ้วนบอกว่าไม่อยากกิน มันเลยกินหนังไก่ทอด นั่นแหละไขมันเต็มๆนะ แล้วมือนี้ขาดไม่ได้น้ำ น้ำไม่ให้พลังงานแต่สำคัญขาดไม่ได้ครูกินบ่อยมากน้ำก็ให้น้ำประโยชน์ได้อะไรบ้าง เขาลืมลืมใส่ซุปก้อนด้วย ซุปก้อนเดี๋ยวมันจืด บางคนอาจจะใส่เกลือน้ำตาลนะครูใส่ซุปก้อนเลยสำเร็จรูปก้อนเดียวอยู่ ซุปก้อนก็จะเป็นพวกเกลือแร่แร่ธาตุ ใส่เยอะเค็มนะ อ่า ประโยชน์ที่ได้รับนะแกงจืดให้พลังงานจากโปรตีน ไขมันนะให้พลังงานจากโปรตีนและไขมันนะครับให้ร่างกายเจริญเติบโต วิตามินเกลือแร่และน้ำช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายระบบต่างๆของร่างกายอย่างเช่นระบบขับถ่ายระบบประสาทระบบไหลเวียนเลือด ระบบหายใจ อ่า ระบบอะไรเยอะแยะเลยในสมองร่างกายมันมีระบบต่างๆรวมกัน เป็นร่างกายของเรานี่เองนะครับถ้า ทานอาหารที่ขาดวิตามินเกลือแร่คาร์โบไฮเดรตพวกนี้ ระบบต่างๆมันก็จะเสื่อมพอมันเสื่อม มันอยู่ในร่างกายเราร่างกายเดียวกัน เสื่อมนี่มันก็จะลามไปอีกระบบหนึ่งลามไปอีกระบบหนึ่งอย่างเช่น หายใจระบบหายใจไม่ดี มันก็ลามไปถึงระบบไหลเวียนเลือดเพราะมันเกี่ยวกันนะ อ่าระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีมันก็ลามไปถึง หัวใจ ลามไปถึงส่วนต่างๆเพราะเลือดไปทั่วร่างกายลามไปถึงระบบขับถ่ายโอ้ ฉะนั้นถ้าเกิดระบบใดรวนในร่างกาย ร่างกายเราเหมือนกลไกเครื่องจักร ถ้า ตัวไหนรวนไปสักนิดรวนหมดเลยนะฉะนั้นเราต้องรักษาร่างกายดีๆ โอ้ ยังมีอีกนะเมื่อกี้ ของคาว กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่ <laughs> บัวลอยครับแต่ว่าหวานจัดนะ <laughs> บัวลอยทำมาจากอะไรแป้ง ไม่รู้แป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวแหละมันเป็นแป้งนะแป้งก็ เป็นพวกคาร์โบไฮเดรต ใครจะอาจจะใส่เผือกให้เป็นสีสวยๆแล้วแต่นะ ไข่ไก่ คือดูสภาพหุ่นครูก็รู้แล้ว จัดเต็มอยู่แล้วนะครับไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ มีโปรตีนและก็มีพวกแร่ธาตุต่างๆอยู่ในไข่เยอะแยะเลยนั้นคนเรากินไข่ได้ทุกวันเลยนะ วันละหนึ่งถึงสองฟองกินได้ทุกวันไข่ต้มนะถ้าทอดเนี่ยอย่าทุกวันนะต้มกินได้ทุกวันนะไข่มีอะไรเอาหลักๆเลยโปรตีน จริงๆก็จะมีพวกแร่ธาตุอะไรด้วยนะเอาแต่กูเอาหลักๆบัวลอยแน่นอนใส่กะทิ กะทิแหมทายซิว่า สารอาหารประเภทไหน มะพร้าว มันมามันเป็นไขมันจาก พืชนะไขมันจากพืช ให้พลังงานนะใส่อะไรอีกน้ำตาลทราย น้ำตาลทราย ต้องมีหลายคนตอบผิดแน่ๆว่าน้ำตาลทรายเนี่ยเป็นแร่ธาตุเพราะมันอยู่ในครัวอยู่ใกล้ๆกระปุกเกลือ คิดว่ามันต้องอยู่ประเภทเดียวกัน ไม่ใช่ น้ำตาลทรายเนี่ย ให้พลังงานแต่เกลือพวกนี้ไม่ได้ให้พลังงานนะครับเกลือเป็นแร่ธาตุน้ำตาลอย่างเช่นคนเป็นลมเนี่ยกินของหวานๆเข้าไปมีแรง เพราะน้ำตาลทรายให้พลังงานฉะนั้นน้ำตาลทรายมันจึงไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ แร่ธาตุหรือเกลือแร่นั่นเอง นะแต่ที่เขากินเกลือแร่แล้วมีแรงเพราะเกลือแร่นั้นผสมน้ำตาลลงไป น้ำตาลให้พลังงานกินแล้วฟื้นจากเป็นลมนั้น ให้ทายดิ ให้ทายดิ น้ำตาลเอาเฉลยเลย น้ำตาลทำจากอ้อย อ้อยให้พลังงาน มันคือคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรต เกลืออันนี้แหละอันนี้แหละที่จะเป็นเกลือแร่นะครับ นะให้ประโยชน์อะไรโอ้เต็มเลยบัวลอยไข่หวานมีทั้งโปรตีนไขมัน นะโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุนะ ขาดวิตามินแต่วิตามินไปกินมาจากแกงแล้วเมื่อกี้นะ ก็ตามนี้เลยนะครับ คาร์โบไฮเดรต โปรตีนไขมันให้พลังงานทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนะพวกวิตามินเกลือแร่น้ำช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานเป็นปกตินะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตมีสุขภาพดี ครับ น้ำ เหมือนเดิมน้ำนะเหมือนเดิมผ่านไปได้เลย นะทำให้ร่างกายทำงาน คำถามหลังทำกิจกรรม สารอาหารหมายถึงอะไรก็จากใบความรู้นั่นเองสารอาหารมันก็คือ สารที่อยู่ในอาหารร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์นะครับในการดำรงชีวิตได้ จำไปสารอาหารถ้ากินแล้วไม่มีประโยชน์แสดงว่ามันไม่ใช่สารอาหาร นะต้องมีประโยชน์นะไม่ใช่แค่อิ่ม สอง สารอาหารที่ให้พลังงานได้แก่อะไรบ้าง ให้พลังงาน มีสองกลุ่มไงกลุ่มที่ให้กับไม่ให้พลังงานกลุ่มให้พลังงานมีสามอย่างก็คือหนึ่ง โปรตีนนะหลายคนตอบได้นะครับสอง คาร์โบไฮเดรต สาม ไขมันจะเขียนอะไรขึ้นก่อนก็ได้ครับไม่ผิดนะเขียนอะไรขึ้นก่อนก็ได้ ข้อต่อไปสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน นี่คือกลุ่มที่สองมีสามอย่างเหมือนกัน หนึ่ง วิตามิน สอง แร่ธาตุหรือเกลือแร่นั่นเองนะครับ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมพวกนี้เป็นแร่ธาตุนะ แต่มันอยู่ในอาหารนะที่เรากินไม่ใช่ว่าเราไปกินปุ๋ยฟอสฟอรัสไม่ได้นะ <laughs> ตายนะ อ้าวที่และที่สำคัญขาดไม่ได้อีกน้ำน้ำ นักเรียนได้รับสารอาหารจากการรับประทานอาหารในแต่ละ ในหนึ่งมื้อครบทั้งหกประเภทหรือไม่ ของนักเรียนนะเมื่อกี้ของครูนะครับ แต่ว่าครบไหม ขึ้นอยู่กับข้อนี้ขึ้นอยู่กับนักเรียนว่านักเรียนใส่อะไรมาบ้างแต่ถ้า มีทั้งโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ น้ำหกอย่าง แสดงว่าครบนะขึ้นอยู่กับการตอบของนักเรียนนะครับ ข้อที่ห้าในหนึ่งมื้อนักเรียนได้ประโยชน์จากอาหารที่รับประทานอะไรบ้างก็ขึ้นอยู่กับที่ใส่มาถ้าบางคนกินแต่คาร์โบไฮเดรตไม่กินเกลือแร่เลยก็แสดงว่าขาด นะก็ต้องไปดูความหมายว่า กินอะไรได้อะไร นะครับ หกนักเรียนควรรับประทานอาหารอะไรบ้างในอีกสองมื้อ ในอีกสองมื้อควรรับประทานอะไรอะไรบ้างครับ เพื่อให้ได้รับสารอาหารครบทั้งหกประเภทนะ ตัวอย่างดื่มนมครูไม่ได้ดื่มนมเมื่อกี้ ทานเนื้อสัตว์และผักที่หลากหลายอย่ากินแต่ของเดิมๆซ้ำๆไก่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  กินแตงโมก็แตงโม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  ต้องไปเปลี่ยนบ้างนะมันจะได้สารอาหารครบนะครับ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าอย่างไร สารอาหารให้พลังงานมีสามอย่าง ก็คือโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตส่วนไม่ให้พลังงาน ก็มีสามอย่างก็คือวิตามิน เกลือแร่และน้ำนะครับคนเราควรกินอาหารให้ครบให้ได้สารอาหารครบทั้งหกชนิดนะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตระบบต่างๆของร่างกายทำงานเป็นปกตินะสำหรับใบงานนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวมาต่อกันใบงานต่อไปเลยครูอัดคลิปยาวไม่ได้มันอัพไม่ได้เข้าใจไหมครับสวัสดีครับ